สัญญาทางปกครองเอกชนบอกเลิกก่อนได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาคดี เป็นกรณีศึกษานะครับ เป็นคดีปกครองที่ศาลเขาวินิจฉัยในเรื่องของสัญญาทางปกครองนะครับ ว่าเอกชนเนี่ยบอกเลิกสัญญาก่อนได้หรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางศาลปกครองเนี่ย เขาได้มีการวินิจฉัยในประเด็นนี้นะครับ คำถามก็คือการที่เอกชนคู่สัญญาได้บอกเลิกสัญญาต่อหน่วยงานของผู้ว่าจ้าง เนื่องจากเห็นว่าการคำนวณราคากลางไม่ถูกต้องตามพื้นที่จริง จะมีผลอย่างไรนะครับถ้าเอกชนบอกเลิกสัญญาต่อหน่วยงานของผู้ว่าจ้างนะครับคำตอบก็คือเมื่อสัญญาที่ทำขึ้นเนี่ยมีข้อที่แสดงให้เห็นว่าการกำหนดจำนวนปริมาณงานเป็นเพียงการประมาณการจึงไม่ได้ถือว่าเป็นการปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งและก็ไม่ถือเป็นการทำสัญญาโดยสำคัญผิดในปริมาณงานและราคากลางสัญญาจ้างก็ไม่ได้ตกเป็นโมฆะนะครับ ทั้งนี้เนี่ย สัญญาทางปกครองเนี่ยเขามีหลักการว่ารัฐในฐานะผู้รับผิดชอบการจัดทำนโยบายสาธารณะ ย่อมที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียวนะครับ โดยมีผลให้สัญญาเลิกกันได้โดยไม่ต้องเสนอเรื่องต่อศาล แต่ไม่ได้ให้ไม่ได้หมายความว่าการแสดงเจตนาเลิกสัญญาจะมีได้เฉพาะแต่ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นหรือฝ่ายของรัฐเท่านั้นเนี่ย ฝ่ายเอกชนก็ยังคงมีสิทธิ์แสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาได้นะครับ เพียงแต่ว่าการแสดงเจตนาของฝ่ายเอกชนจะไม่มีผล ทางกฎหมายได้เองแต่ต้องร้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้สัญญาเป็นอันเลิกกัน ดังนั้นเนี่ยการบอกเลิกสัญญาของฝ่ายเอกชนจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและสัญญาและก็ไม่มีผลเป็นการเลิกสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การบอกเลิกสัญญาเนี่ยหน่วยงานของรัฐสามารถบอกเลิกได้แต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ถ้าเอกชนเนี่ยมีความต้องการจะบอกเลิกสัญญา นะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องร้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้สัญญาเป็นอันเลิกกันนั่นเองนะครับ